สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยเรื่องดินกับกรมพัฒนาที่ดินกับดิฉันนันมนัสสุกระสุยานนท์ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าพูดถึงภัยแล้งในขณะนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรไทย รู้จักการพัฒนาปรับปรุงสภาพดินแล้วแล้วก็ดินก็จะสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ทั้งนี้พี่น้องเกษตรกรไทยจะต้องทำอย่างไรบ้าง และแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยมีอะไร วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินค่ะ คุณสุรเดชเตียวตระกูลมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านคะ อย่างภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ ในหลาย ๆ พื้นที่ก็ประสบกับปัญหานี้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถดูแลตัวเองได้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ทั้งนี้ค่ะ ก็ต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน
ครับ
ในครั้งนี้แนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยมีอะไรบ้างคะ
ครับในส่วนของกรมพัฒนาดินนะฮะเราได้รับมอบหมายจากท่าน พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะฮะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
ท่านมีความเป็นห่วงใยเกษตรกรมากเลยครับในฤดูกาลที่จะภัยแล้งจะมาถึงนี้ พวกเราชาวกระทรวงเกษตรเนี่ยโดยกรมพัฒนาดินเนี่ยจะต้องมาสร้างการเรียนรู้ให้รับรู้ว่าณวันนี้ต่อไปเนี้ยเกษตรกรเนี่ยท่านได้มอบนโยบายให้กับกระทรวงเกษตรว่า ในปีห้าสิบเก้าเนี่ย จะต้องเป็นปีแห่งการลดต้นทุนเพื่อเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน โดยมีทั้งหมดสี่ขาโดยขาที่หนึ่งก็คือขาลดต้นทุน
อืม
ขาสองคือการเพิ่มผลผลิต ขาที่สามก็คือขาบริหารจัดการ ขาที่สี่ก็คือขาการตลาด
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เราได้รับนโยบายมาโดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง
อืม
และภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นณวันนี้ ทางกรมนาดินก็ต้องบอก สร้างการรับรู้ให้กับเจ้าที่กรมนาดิน เพื่อให้กรมนาดินให้เจ้าที่ของเราเนี่ยไปประสานงานกับหมอดินหรือไปสื่อให้กับเกษตรกรรับรู้ว่าณวันนี้น้ำของเรามีน้อยมาก
ค่ะ
เราก็ต้องทำทางเลือกให้เกษตรกรว่าหาพืชที่ใช้น้ำน้อย
อืม
หาแต่ละหน่วยงานก็ต้องมาช่วยกัน อย่างขาการลดต้นทุนเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็จะไปหลังจากที่เกษตรกรณวันนี้เกษตรกรมีการปลูกข้าวข้าวโพด เศษวัชพืชก็จะเหลือเหลือเราก็จะเอามา มาส่งเสริม ให้ในการไถกบต่อสั่ง เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะฮะไอ้ตรงนี้ก็เพื่อเพื่อเป็นการเตรียมการฤดูกาลที่จะมาถึงฤดูกาลหน้า
อืม
เราก็จะมีการส่งเสริมให้มีการไถกบต่อสั่งหรือเราจะมีการส่งเสริมให้ทำปุ๋ยหมักจากซังข้าวโพด
ค่ะ
เพราะในสภาพของภาคเหนือวันนี้ หมอกควันเยอะมาก
ค่ะ
เกิดจากที่เกษตรกรเนี่ยมีการเผา เศษวัชพืชโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ทำให้เกิดมลภาวะหมอกควันมากขึ้น
ค่ะ
กรมพัฒนาดินก็เลยว่าเราสามารถเนี่ยไปส่งเสริมให้ไถกบตอซังซะ
ค่ะ
เพื่อลดต้นทุนในการผลิต
อืม
แล้วเป็นการเพิ่มธาตุอาหารธาตุอินทรีย์ให้กับดิน เพื่อเตรียมการฤดูกาลที่จะมาถึง แล้วก็เป็นการลดหมอกควันด้วย ฮะอันนี้กรมพัฒนาดินก็ทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันปัญหาภัยแล้งและอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วหรือเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย ทางกรมพัฒนาดินสามารถส่งเสริมในการทำปลูกปอเทือง
อืม
เพื่อสร้างรายได้
ค่ะ
เพราะว่าปอเทืองเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย เกษตรกรเนี่ยเข้าร่วมโครงการกับกรมพัฒนาดินเนี่ยเกษตรกรสามารถได้หลายอย่าง หนึ่งท่านปลูกปอเทืองเราท่านสามารถไถกบปอเทืองท่านได้ธาตุอาหาร ในในจำนวนหนึ่งครั้งเนี่ยในหนึ่งไร่เนี่ยได้ลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยเคมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
โอ้
ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกษตรกรจะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ เพื่อให้กรมพัฒนาดินรับซื้อคืนก็ได้ ในส่วนตรงนี้ของทางกรมพัฒนาดินเนี่ยก็จะมีโครงการรับซื้อเกษตรกรเนี่ยมีการทำข้าวนาปังต้องใช้น้ำมาก กรมพัฒนาดินก็เลยไปคิดว่าตอนนี้เราจะต้องปลูกปอเทืองเพื่อเป็นพืชใช้น้ำน้อยแล้วมีรายได้ด้วย
อืม
ฮะอันนี้ก็เป็นการสนองนโยบายก็คือหนึ่งทั้งลดต้นทุน
ค่ะ
ในการซื้อปุ๋ยเคมีเพิ่มธาตุอินทรีย์วัตถุให้กับดินแล้วก็สร้างรายได้โดยการที่ว่ากรมพัฒนาดินรับซื้อเม็ดพันธุ์คืนเกษตรกรก็มีรายได้ แล้วก็มีการบริหารการโดยหมอดินของผมเนี่ยกรมพัฒนาดินก็จะให้องค์ความรู้กับหมอดินโดยการที่ว่าหมอดินจะต้องไปขับเคลื่อน
ค่ะ
ในแต่ละบ้านของท่านเองเพราะว่ากรมพัฒนาดินสร้างหมูหมอดินหมู่บ้าน
อืม
หมอดินประจำตำบลหมอดินประจำอำเภอหมอดินประจำจังหวัด แล้วก็โดยมีกรมพัฒนาดินเนี่ยจะเติมองค์ความรู้ให้กับ หมอดินทุกๆปีแล้วแต่ว่าปัญหาจะคืออะไรหรือจะให้องค์ความรู้อะไรแล้วก็หมอดินก็ไปขับเคลื่อน
อืม
ในส่วนของกรมพัฒนาดิน
แรกๆนะหัวหน้าก็มาส่งเสริมให้ปลูกปอเทือง แต่ว่าชาวบ้านยังไม่เข้าใจดีเรื่องปอเทืองมีประโยชน์ยังไง ทีนี้พอหมอดินนะคะ แล้วก็เกษตรกรที่อยู่แถวนี้นะคะ เอามาหว่านหนึ่งมันได้ผลดีจากที่ดินที่เรา แบบว่ามันดินไม่ดีนะคะ ทีนี้พอมาปลูกปอเทืองแล้วมาไถกบนะดินดีขึ้น หัวหน้าก็เลยมาตั้งเป็นธนาคารปอเทืองให้ พอหลังจากที่มันมีฝักมีอะไรล่ะ เราก็เอารถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยว ก็ เราก็คืนให้ธนาคารนะคะ มันก็หนึ่งลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้น จากที่เราเคยใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเยอะๆก็ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ ก็ก็รายได้ดีขึ้นแล้วก็ ก็มีความสุขขึ้นค่ะ
ถึงแม้ว่าพี่น้องเกษตรกรบางคนบอกว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมความรู้ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นอยู่เสมอตามวิวัฒนาการของทางด้านการเกษตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคอยพูดคุยแล้วก็มีหมอดินไปให้ความรู้ในแต่ละพื้นที่อยู่เสมอค่ะ และปัจจุบันนี้ค่ะ อย่างแนวทางที่ท่านพูดมาตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะท่าน
ณตอนนี้ทางกรมพัฒนาดินเนี่ยได้มีการเชิญเจ้าที่ เข้าไปในกรม เพื่อมีการประชุมและสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับเจ้าที่ณวันนี้กรมนาดินขับเคลื่อนทั่วประเทศแล้วครับ
แล้วถ้าหากว่าในอนาคตล่ะคะท่าน วันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเจอภาวะวิกฤตที่แล้งยิ่งกว่านี้หรือเปล่า ได้มีแนวทางอะไรที่วางแผนไว้เพิ่มเติมเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยไหมคะ
ครับในส่วนตรงนี้กรมพัฒนาดินยังมีข้อมูลเรื่องภัยแล้ง เราจะมีการแจ้งเตือน
ค่ะ
โดยที่หน้าเว็บไซต์ของกรมนาดินเนี่ยเราจะมีบอกเลยว่า ฤดูกาลหรือภัยแล้งจะมาถึงเนี่ยเราจะมีการแจ้งเจ้าที่เราแล้วไปแจ้งเตือนทางกรมพัฒนาดินมีข้อมูลให้หมดแล้วแล้วกรมพัฒนาดินก็จะต้องเข้าไปสร้างการเรียนรู้ให้กับเกษตรกร อาจจะต้องไปหาแหล่งน้ำให้เพราะว่ากรมพัฒนาดินเนี่ยสามารถดำเนินการขุดแหล่งน้ำได้
ซึ่งต้องบอกว่าโครงการดีๆนะคะที่ทางกรมพัฒนาที่ดินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยมีมากมายจริงๆนะคะซึ่งวันนี้เราอาจจะพูดกันไม่หมดแน่นอนแต่ครั้งหน้าเราจะได้มีโอกาสพูดถึงโครงการต่อๆไปของทางกรมพัฒนาที่ดินอย่างแน่นอนนะคะแต่สิ่งสำคัญค่ะที่พี่น้องเกษตรกรไทยจะต้องทำก็คือคอยติดตามข้อมูลข่าวสารซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินนี่นะคะจะมีมาให้อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านคะประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับถ้าเกิดว่าติดตามข่าวสารหรือว่าให้ความร่วมมือกับโครงการต่างๆจากกรมพัฒนาที่ดินท่านมองว่าพวกเขาจะได้รับ ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้รับอยู่เลยครับเพราะว่าในส่วนของกรมนาดินเนี่ยเป็นกรมหลักในการรู้ว่ากลุ่มชุดดินข้อมูลชุดดินเนี่ยถ้าเกิดว่าเกษตรกรจะทำการเกษตรเนี่ยเกษตรกรต้องมาใช้ข้อมูลของกรมนาดิน
ค่ะ
เพื่อใช้ในการวางแผนเช่นเรากรมนาดินจะมีข้อมูล เขตความเหมาะสมในการปลูกพืชเศรษฐกิจมีอยู่แล้ว หรือเกษตรกรอาจจะเก็บดินมาวิเคราะห์ เพื่อให้รู้ว่าในสภาพของพื้นที่ของท่านเนี่ย เหมาะสมหรือมีธาตุอาหารอะไรบ้างทีนี้ค่าวิเคราะห์จะออกมาเนี่ยเกษตรกรสามารถเอาค่าวิเคราะห์ไปจัดการเรื่องการดินและปุ๋ยได้
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เกษตรกรต้องได้รับประโยชน์แน่นอนครับแล้วโครงการต่างๆเนี่ยของเราก็จะมีเจ้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยไปส่งเสริมไปแนะนำกรมพัฒนาดินจะมีข้อมูลเนี่ยอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการให้เกษตรกรตัดสินใจในการปลูกพืชครับ
อืมเพราะฉะนั้นภัยแล้งไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วล่ะคุณผู้ชมเพียงแค่เราติดตามข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญค่ะต้องรู้จักการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพดินของเราด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงพี่น้องเกษตรกรไทยหน่อยค่ะว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้สามารถผ่านหน้าแล้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยคะ
ใช่ ครับก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรนะเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ยท่านเป็นห่วงเกษตรกรมากครับท่านให้ความเป็นกันเองกับเกษตรกรแล้วท่านก็สั่งการให้กับทางกระทรวงเกษตรว่าเจ้าที่ทุกคนต้องลงพื้นที่ไปถามสารทุกข์สุขดิบแล้วให้ทางแต่ละกรมเนี่ยไปหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรโดยใช้แนวทางหรือกิจกรรมของกรมต่างๆเข้าไปช่วยเหลือในภัยแล้งคิดว่าภัยแล้งนี้ไม่น่ากลัวครับเพราะว่าส่วนราชการของกระทรวงเกษตรเนี่ยจะเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงให้หลายๆเรื่องครับหรืออาจจะไปส่งเสริมผู้ที่ปลูกใช้น้ำน้อย
ค่ะ
ตรงนี้สามารถดำเนินการได้ครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มเกษตรกรครับ
ค่ะเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรพอได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ คงจะโล่งใจอุ่นใจนะคะว่าหน้าแล้งนี้ไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่ากรมพัฒนาที่ดินยังอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน คุณสุรเดชเตียวตระกูลด้วยนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราในรายการขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องพึ่งพาคนอื่น แต่เราก็ต้องรู้จักการพึ่งพาตนเองด้วยนะคะ เพื่อให้เราสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สามารถติดตามเรื่องราวสาระความรู้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรไทยได้ในช่วงคุยเรื่องดินกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วล่ะค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ